สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ทุกหนทุกแห่งทุกแขวงทุกเขต ทุกประเทศทุกอาณาจักรครับผม เมื่อนี้บ่าวเมืองเลยเขยอุดรมาสวัสดียามแลงๆครับ หลังจากเลิกการเลิกงานครับผม สิพาพี่พาน้องเขามาปลูกผักเลยครับเมื่อนี้เด้อ เฮ็ดออร์แกนิกเล็กๆน้อยๆครับสำหรับ เอาไว้อยู่ไว้กินเนาะครับผม ซื้อหลายก็บ่ไหวครับมีแต่ซื้อก็บ่ไหวแพงครับผักบ้านนี้ครับ ผักหอมนี่ที่หาต้นนี่ ผัก นี่หยังวะผักหอมผักชี มันผสมกันมากนะครับ อย่างละเล็กละหน่อยห้าพันวอน ห้าพันวอนก็ร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบบาทบ้านเฮาแล้วครับผม ก็ที่ปลูกกินได้ก็ช่วง หน้าร้อนนี่แหละครับ เนาะ ถ้าหน้าหนาวมากก็ปลูกบ่ได้แล้วครับผม ว่าหนาวมากพืชผักเฮาก็สิหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็สิตายไปครับ ครับผมไปเบิ่งเลยครับตอนนี้ติดตามรับชมไปยาวๆครับผม อันนี้คือสถานที่ที่เฮาสิปลูกเลยครับพี่น้อง บ่มีดินลงครับ มีแต่เพิ่นเทคอนกรีตครับผม คอนกรีตกับลาดยางบักตอยนะครับ จะมาเทโพดเทโพจนว่าบ่มีฮอดดินหม่องสิปลูกผักครับพี่น้องผม อันนี้ก็ได้ปลูกลงกระถางครับ ปลูกลงกระถางก็ พอได้กินครับบ่าวเมืองเลยเขยอุดรก็ปลูกอยู่นี่สี่ปีแล้วครับ นี่ครับ ของเฮาที่ปลูก ครับผม อันนี้ก็ ที่ไว้ปลูกบักบักพริกครับ หนึ่งสองสามอันนี่ครับ ส่วนอันน้อยๆนี่ อันน้อยๆนี่ นี่ครับ ที่ไว้ปลูกพวกโหระพากะเพรา ผักอีตูครับผม ส่วนติดกำแพงพุ่น ติดกำแพงพุ่นก็ที่เอาไว้ปลูกบักเขือครับ พอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่นครับพี่น้องเพราะว่า ปลูกมันก็ได้แค่สองสามเดือนครับ เดือนกันยาตุลาก็เริ่มหนาวมากแล้วครับมันก็ตายเบิดครับพี่น้อง หนาวบ้านนี้หนาวเป็นตาหน่ายครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ชุดแรกครับพอได้กินนะครับผักกาดครับผม บ่าวเมืองเลยเขยอุดรที่พาไปเบิ่งผัก ที่ปลูกไว้นะครับปลูกหลายปีมันก็บ่ตายครับผักอันนี้ครับ นี่ผักข้าวครับผมผัก เพิ่นเอิ้นผักข้าวตองบ่ครับ ปลูกตั้งแต่บ่าวเมืองเลยเขยอุดรมาอยู่ปีแรกครับ มันหนาวเป็นหิมะเป็นน้ำแข็งลงมาก็บ่ตายครับผักอันนี้ยังอยู่ได้คือเก่าครับ อันนี้เป็น สะระแหน่ครับผม อันนี้ก็อยู่ได้ครับสี่ปีแล้วครับนี่ เป็นหิมะเป็นน้ำแข็งลงมาก็บ่ตายครับผม เพราะอากาศร้อนๆแตกหน่อขึ้นมาใหม่ครับ นี่ผักชี ผักชีลาวครับกำลังงามครับพี่น้อง เฮ้ย อ้อมใส่กบเบิ่งแน่นอนครับเนาะ นี่ผักกาดครับพี่น้องฮู้บ่ครับผักอันนี้ผักอิหยังครับนี่ กำลังงามครับถ่ายอีกจักหน่อยครับ นี่ มาแต่ไทยแลนด์บ้านเฮาพุ่นล่ะครับนี่ ครับมาเบิ่งผักที่เฮาสินำมาเพาะปลูกมื้อนี้ครับ นี่ อันนี้ น้องอยู่อีกโรงงานเพิ่นหนึ่งเพิ่นมาหาเอามาให้ครับเพิ่นมาหาหน่อไม้ว่านี่ครับผม อันนี้ อันนี้เป็นโหระพาครับ โหระพา อันนี้เป็นบักกะเจี๊ยบนะครับพี่น้องบักกะเจี๊ยบเขียวครับ อันนี้เป็นเบี้ยบักเขือครับ บักเขือ นี่ผักอีตูนะครับเด้อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นในบักอื้อครับ ในบักอื้อ อันนี้บักแตงครับบักแตงไทยบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องมาแต่ประเทศไทยพุ่นล่ะครับนี่ครับ อันนี้ก็ใน โอ้ยเพิ่นเอิ้นผักอีหยังวะ บ้านผมเอิ้นผักหอมห่อครับ ผักผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่ครับ ไปครับติดตามกันครับบัดนี้บ่าวเมืองเลยเขยอุดรที่ลงมือปลูกกันครับผม อันนี้สิปลูกผักอีตูครับ ผักอีตูใส่หมองนี่ไว้ครับพี่น้อง ติดตามนำกันไปเด้อครับพี่น้องแบบนี้แหละครับชีวิต วิถีอีสานในบ้านเกาหลีลูกอีสานพลัดถิ่นครับ พ่อแม่พี่น้อง อยากเห็นวิถีชีวิตของลูกของหลานที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ บ่ว่าสิเป็นไต้หวันอิสราเอลเกาหลีครับผมเฮ็ดคือกันนี่แหละครับ อันไหนปลูกกินได้ก็ปลูก เอออันใดเฮา ปลูกบ่ได้เฮาก็ซื้อเพิ่นแหน่ ครับผม ผักอีตูครับ ปลูกลงไว้นี่แหละครับจากเบี้ย เสียดายอย่างเดียวครับคือมันระยะเวลามันสั้นโพดครับพี่น้อง คือฮอดหน้าหนาวมาจั่งซี้มันก็สิตายเบิดแล้วครับ จั่งใดก็ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง คันยังว่า มันมีหลายๆอย่างที่เราก็เก็บ เก็บอัดเข้าช่องฟิตไว้ได้ครับผม กินได้เบิดปีแล้วครับ นี่สิปลูกผักอีตู ผักอีตูใส่นี่อีก ติดตามได้เด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาครับ อยากเห็นวิถีชีวิตลูกหลาน ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศโอ้ยเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใดน้อ บ่าวเมืองเลยเขยอุดรนำเสนอให้เบิ่งครับนี่แหละครับ เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ปลูกผักปลูกหญ้าหาอยู่หากินไปจั่งซี้แหละครับ ลูกอีสานพลัดถิ่น อยู่บ้านก็เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับผม อืม เดี๋ยวรออีกประมาณจัก เดือนหน้าครับ ผมสิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกให้ ให้มันงามๆก่อนครับตอนนี้ปลูกใหม่อยู่ โอ้เพิ่นเอามาให้หลายเติบตัวนี้พี่น้อง เอาลงนี่เนาะครับอีกอันหนึ่ง ผักอีตูครับ ว่าเมืองเลยเขยอุดรก็ปลูกมาอยู่นี่สี่ปีแล้วครับผม ปลูกกินอยู่จั่งซี้แหละครับ หาเรื่องเที่ยพี่น้องโรงงานใกล้ๆกันเพิ่น ก็มาขอครับ ขอก็แบ่งกันไปกินครับผม เรียบร้อยครับผักอีตู วันนี้ยังโหระพาครับ โหระพา อันหลักๆก็คือกะเพราครับผม กะเพรานี่ต้องปลูกหลายๆครับ พระเอกเลยครับกะเพรานี่ เพราะว่ามัน เฮาผัดเฮาอีหยังเฮาก็ใส่กะเพราหลายๆครับผมมันจังสิแซ่บครับ ติดตามไปเด้อครับพี่น้องเด้อ โหระพาครับผม ปลูกแล้วปลูกแล้ว จากต้นนี่ หนึ่งสองสาม โอ้ย เห็นมันลงน้ำกันเบิดนะพี่น้องมันแยกกันบ่ได้ครับ นี่ เฝ้าไงเฝ้าใหญ่เฝ้างามเด้อ เอา จังซี่แหละครับพี่น้องบ้านเมืองเลยเขยอุดรตั้งแต่อยู่บ้านก็ได้ ปลูกผักปลูกหญ้าไปจังซี่แหละครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กินได้ซื้อได้ขาย อันนี้ต้นหนึ่งครับ ต้นหนึ่งใช่นี่ต้นนี้จะเป็นโหระพาครับผม โหระพานี่ก็ กินหลายคือกันครับ พี่ซุ้มน้องเพิ่น มาเล่นน้ำเพิ่นมาพ้อ เพิ่นก็ขอก็ต้องได้ แบ่งให้เพิ่นไปน้ำครับ อีตู โหระพาลงนี่ ยังมะเขือครับพี่น้องยังมะเขือครับ ที่ปลูกมะเขือครับวันนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ปลูก พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมครับ อันนี้ผักอีตูครับ ผักอีตูได้สามกระถางครับ อันนี้เป็นโหระพาด้วยครับพี่น้อง อยู่ไสล่ะบัดนี้ นี่ครับ เป็นโหระพา บักเขือครับบักเขืออยู่รอข้างกำแพงนี่ครับ โอ้ยจะเป็นยากพี่น้องผมเลย นี่ครับ ที่ค้อนขีดกระเทคักเทเนี่ยครับผมจนว่าบ่มีหม่องสิปลูกอีหยังครับ ทั้งนั้นเป็นกระเจี๊ยบเขียวครับผม เฝ้าไล่ตาด้วยครับพี่น้องผม อันนี้เป็นบักกระเจี๊ยบเขียวครับ อันนั้นปลูกบักแตงไว้แล้วครับบักแตงไทยบ้านเฮาครับผม อันนี้เป็นเบี้ย เบี้ยบักพริกครับกำลังเพาะ ทั้งบักพริกทั้งหญ้าขึ้นน้ำกันครับนี่